สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
คุยกันต่อนะฮะ เรื่องโรฮิงญาเป็นไง
โลนินแหมโลผมเรียกไม่ค่อยถูกเลย
โรฮินจาโรฮินจาเอาใหม่
โลนินจา
ฮะ
นินจาเลยเหรอ
โรฮินหิน
โลหินจา แหมถ้านินจาได้หน่อย
โอ้น่ากลัวเลยตอนนี้
คือ ผมคิดว่าอย่างนี้คุณสุนันท์เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องประมงเรื่อง ไอ้แรงงานทาสหรือทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายรวมทั้ง โรฮินจาเนี่ย
ฮะ
เป็นเรื่องเก่าหมดเลย เป็นเรื่องของคนที่เขาเรียกทำมาหากินโดยผิดเนี่ยโดยผิดกฎหมายเนี่ยทำมาตลอด แต่รัฐบาลที่ผ่านมาแต่ละรัฐบาลไม่เคยเลย ที่จะทำเรื่องนี้ทั้งที่ต่างชาติเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้มาหลายครั้ง รัฐบาลมารัฐบาลกลับไปด่าต่างชาติ
ครับ
เฮ้ยมึงหาเรื่องเนี่ยว่ามึงพูดไปจริงประเทศไทยไม่มีแต่วันนี้เนี่ย
<laughs>
คุณสังเกตไหมคุณ ท่านนายกประยุทธ์นี่อยู่มาเกือบปีเรื่องนี้เพิ่งโผล่มา โผล่เอานี่พฤษภา22นี่ครบวาระรัฐประหารแล้วนะ
ครับอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าเรื่องทั้งหมดที่มาเกิดกับคุณประยุทธ์วันนี้นายกประยุทธ์เป็นเรื่องเก่า
ฮะ
และเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องพ่อค้านักการเมืองแล้วก็ข้าราชการ
อืม
สามส่วนนี้ผสมกันหมดเลย นะอันนี้เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมล่ะท่านประยุทธ์นี่นะมีอำนาจเบ็ดเสร็จ พวกนี้มันยังไม่ยอมบอกเลย มารู้เอาตอนที่เรื่องมันแดง
เออ
เรื่องที่ต่างชาติมัน
อืม
ที่มันโผล่มาเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน
ช้างตายทั้งตัวมันปิดบัวปิดไม่มิดแล้วมันถึงจะรู้
แล้วมันไม่บอกนายกประยุทธ์ด้วย ถูกไหม
ฮะ
จนเรื่องมันแดงไปเจอศพเป็นเรื่องเจอเข้า มันจึงค่อยมาบอกว่าเรื่องเกิดเหตุอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เนี่ย ท้าทายมากนะว่าเขาไม่ได้สนใจคุณประยุทธ์หรอกการโกงการทำชั่วยังมีอีกเยอะที่คุณประยุทธ์ไม่รู้
ครับ
นั้นพอรู้เนี่ยแกก็ต้องมาแก้แต่นี้การแก้นี่ไม่ใช่ง่าย เพราะมันฝังรากลึก คุณดูสิสาวไปตำรวจกี่คน
อ่า
ยังทหารเกี่ยวด้วย มีอิทธิพลท้องถิ่น
เขาว่าล่าสุดปฏิเสธบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบนะยังไม่พบทหารเข้าไปเกี่ยวข้อง <laughs> อ่า
ไม่มีทางที่จะไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าทหารเอางี้ดีกว่าถ้าทหารตรงนั้นเนี่ยนะ
อืม
ตรงไปตรงมาเนี่ยไอ้พวกนี้ทำไม่ได้หรอก โดยเฉพาะที่ท่านประยุทธ์มีอำนาจอย่างน้อยเนี่ย8-9 เดือนถึง1 ปีเนี่ย
ครับ
มันทำได้ไง ถ้าทหารเขาเอาจริงอะ
โอ้ โหแล้วมันต้องผ่านแล้วด่านทหารเยอะเนี่ย
แล้วด่านทหารแล้วทหารเนี่ยมีอำนาจ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ไม่มีทางเลย
เป็นแต่เพียงว่าวันนี้เขาเกรงใจเขาไม่อยากบอกว่าทหารบางคนมีส่วนเกี่ยวข้องแต่เขาก็มีนะ
อืม
ระดับพันโทระดับอะไรต่ออะไรมีเกี่ยวด้วย
นะ
พันเอกแต่ตำรวจน่ะหนักหน่อยระดับพลตำรวจโทรับสวย
อืม
เพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เนี่ยท่านประยุทธ์ ถ้าท่านแก้ปัญหาเรื่องข้าราชการให้ดีไม่ได้นะ คือวันนี้ค่านิยมสังคมเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทำดีมีที่ไหนอะ ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอาจจะมีทำชั่วบางคนโดนลงโทษบ้างแต่บางคนกว่าจะลงโทษก็ช้า
อ่า แต่มันส่วนน้อย แล้วมันส่วนน้อยยังน้อยไป
ส่วนน้อยยังส่วนน้อยแล้วก็ไม่ได้ลงโทษเต็มที่
แล้ว ใช่ไอ้ว่าวิธีการเรียกว่ามาตรการในการที่จะนำตัวผู้นี้มาลงโทษมันยังไม่เด็ดขาดนะ
ไม่เด็ดขาด
มันยังช้า
ทั้งที่ท่านมีอำนาจเด็ดขาดแต่ท่าน
ฮะ
ก็เป็นความคิดท่านนะที่ถูกต้องอยู่เหมือนกันว่าให้กระบวนการกฎหมายมันว่าไป
แต่
แต่
ก็ในกระบวนการกฎหมายก็รู้อยู่ว่าที่ผ่านมานะกฎหมายไม่ได้มีความหมายนะฮะ
ใช่
ก็ต้องทำให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแหละ
แต่บางคดีท่านต้องทำให้เห็นว่าเฮ้ยเอาจริงนะ
ครับ
เราต้องศักดิ์สิทธิ์และเร็ว
อืม
คือความที่เขาพูดไงความช้าเนี่ยของการลงโทษเนี่ยมันก็เป็นอันหนึ่งที่ให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมมันใช้ไม่ได้มันบกพร่อง
อืม
มันไม่ยุติธรรมอ่ะถ้ายุติธรรมต้องเร็วดิ
ฮะ ต้องทำให้เห็นและมาตรา
บูชาได้ไง
44 ก็มีแล้วอย่างไอ้พระเอกอินเดียที่เมาแล้วไปชนเขาตายตอนนี้มันก็สร้างภาพเนี่ยนะเหมือนไอ้เหมือนของเราเปรียบเลยนะ
ใช่ เหมือนกัน
ทำการกุศลทำนู่นทำนี่เนี่ยเพื่อให้กระแสสังคมเนี่ยมาช่วยกดดันยกไอ้นี่เราเป็นเฮ้ยนี่เป็นคนดีสำนึกผิดแล้ว
มาช่วย เป็นความประมาทแต่เมืองนอกนี่ในอเมริกาในยุโรปเขาถือเป็นไอ้นี่เลยนะเหมือนกรณีคุณมีปืนแล้วคุณยิงคนอ่ะ
อืม ฮะ
โดยเขาเรียกคุณจะประมาทได้ไงอ่ะ เจตนากับไม่เจตนาแต่เขาตาย
ก็เนี่ยไอ้กระบวนการในความล่าช้าในการตัดสินเนี่ยมันพยายามดึงคดีอยู่นะไอ้พระเอกอินเดียเนี่ยคือให้ตัดสินช้านะและให้นี่เวลาไปสร้างภาพเหมือนกันของเราเนี่ยทำไมจะไม่
ครับ ครับ
คือสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะฮะ เขามาตรา 7ผมจำได้ข่มขืนที่เขาสามมุก
ได้
นั่ง
ยิงเลย
ไม่กี่วันเลยไม่กี่วันเลยผมยังจำได้เลย3ตัวนั้นน่ะ
ประหารชีวิต
ไปเนี่ยต้องหิ้วปีกเข้าหลักประหารน่ะ
ใช่
เป็นลมอ่ะนี่แล้วคนมันก็กลัวไงเฮ้ยเรื่องข่มขืนแล้วฆ่ามันแรงอย่างนี้
แบบไฟไหม้ไงนะ
แล้วชาวบ้านนี่ก็สะใจเห็นด้วยมันต้องเอาแบบนี้
คราวนี้ สากล ทางสากลเนี่ยเขาถือว่าคุณเห็นไหมอินโดนีเซีย
ครับ
จะประหารชีวิตคนค้ายาเสพติด
ไม่ไอ้ที่โกงที่เราโกงเราพูดเราไม่ได้เอามันประหารของมันติดคุกยึดทรัพย์ที่มันโกงมาเท่านั้นเองให้เร็วหน่อย
10 คน ใช่ ให้ตามกฎหมายนั่นแหละแต่ให้เร็ว
ให้เร็วหน่อยไอ้คนมันจะได้กลัวแล้วรู้สึกว่าให้กฎหมายมันมีใครอยู่เหนือกฎหมายนะที่ผ่านมาอยู่เหนือกฎหมายกันตลอด
แต่ ครับ
กฎหมายเราดีแต่ไอ้ผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะ ไอ้ใช้พนักงานสอบสวน <laughs> มันตัดตอนซะ
มันช่วยกันเอาง่ายๆนะคุณดูสิผู้หญิงผมยังไม่ได้ยินข่าวนะผมพยายามตามผู้หญิงที่ขับรถชนจักรยานอ่ะที่ว่าแกเมาอ่ะ
ครับ
ตีห้าตีห้าเนี่ยขับรถมาเนี่ยตีห้าตีหกเนี่ย
เมา
แล้วไปกินร้านเหล้าที่ไหนอ่ะ แล้วทำไมมันเงียบจังเลยร้านเหล้าไหนยังหาไม่เจอเลยเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ยังไง
เอาให้มัน
มันเปิดขายเหล้ากันจนเกินเวลาปิดอ่ะ
อืม
ถามว่าตำรวจรู้ไหม รู้แน่นอนอ่ะ
อืม
ไม่รู้ได้ไงอ่ะแต่ว่าผมจะบอกให้ท่านนายกข้าราชการที่ท่านนายกชื่นชมหนักหนาข้าราชการที่ดีมีเยอะ
อืม
แต่ข้าราชการที่ชั่วช้าสามานก็มีเยอะ
อ่า
ท่านนายกไม่งั้นมันจะปกปิดท่านมาได้ยังไงจนถึงวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านต้องเอาให้ไอ้คนพวกนี้ข้าราชการถูกลงโทษอย่างจริงจัง100 คนที่ปปช.เขายื่นไปท่านยังเอาไปส่งให้ที่ไหนไม่รู้ยังเงียบอยู่เลย100 คน <laughs> ถูกไหม
อย่ากลัวมากอย่าหาเสียงมากทำอะไรจริงๆจังๆอะไรที่ผิดก็แก้ซะไม่มีคนก็บอกโอ้ยถ้าเป็นนายกเขาเป็นนายกเนี่ยอย่าว่า6 เดือนเลย3 วันก็เห็นผลแล้วว่ามันแก้ปัญหาอะไรได้ เบ็ดเสร็จไปได้ขนาดไหนนั้นอย่าให้เขาต่อว่าอย่างนี้ทำให้
ใช่ ท่านไม่ต้องเข้าข้างใคร ท่านเอาความถูกต้องเป็นตัวตั้ง
ถูก
ข้าราชการโกงท่านก็จัดการพ่อค้าโกงท่านก็จัดการซะนะนักการเมืองโกงท่านจัดการซะเท่านั้นมันก็จบ นักการเมืองในอดีตเนี่ยมันโกงมาโผล่วันนี้ท่านอย่างกรณีข้าวท่านก็จัดการซะให้มันเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซะ ทำไมท่านไม่ทำ
ฮะ คือ อย่าบอกว่าโอ้ยปัญหามันซับซ้อนหมักหมมานานเลยนะฮะเพราะผมไม่คุยกับไอ้พรรคพวกที่เคยทำหนังสือพิมพ์นะฮะ เคยต่อสู้มาด้วยกันแล้วเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีนะ
ใช่
ไปเจอมันก็ถามว่าเฮ้ยทำไมนี่ไม่แก้ บอกนายไม่ได้เป็นนักการนายเป็นรัฐมนตรีนายไม่รู้หรอกโอ้โหมันยุ่งยากนะปัญหามัน เราอยากจะรู้มันยุ่งยากอะไรมึงมีอำนาจ มีอำนาจผมนึกไม่คุยกับมันไง
มันเพราะมันรูปหน้าปะจมูกไปปะจมูกพวกเดียวกัน
พวกนี้ ป่ะ ไม่แล้วใจมันไม่ถึงนะมันก็อยู่ตัวรอดไปวันๆหนึ่งนะทำให้เรื่องถ้าว่ามันไม่เป็นข่าวเช้าโชว์ขึ้นมาก็ไม่แก้ละพอมีกระแสสังคมนะอ้าวทำแต่ความจริงเนี่ยรู้อยู่ทุกคนรู้อยู่ประเทศไทยรู้อยู่ปัญหาประเทศไทยมันมีอะไรบ้างไม่ต้องมาให้คนอื่นบอก
ใช่ ใช่ ครับ ไม่ต้อง
นะ รู้อยู่แล้วว่าอะไรบ้างอยู่ที่ว่าจะกล้าหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ถ้าตั้งใจอย่างที่ว่านะ <coughs> มีความมุ่งมั่นอุดมการณ์แท้จริงว่าฉันจะแก้เพื่อประเทศเพื่อคนไทยให้อยู่สงบสุขกันจริงๆนะอะไรผิดเนี่ยไม่เลี้ยงหมดเนี่ย โทษแป๊บเดียว
คือความหวังเนี่ยเขาฝากความหวังท่านนายกเยอะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งท่านมาเนี่ยท่านเป็นทหาร ทหารเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเด็ดขาดอยู่แล้วโดยระบบระเบียบโดยวินัยเขา การที่สองท่านมีอำนาจ พิเศษ
ต้องถือว่า
ที่ไม่เคยมีใครมีขนาดนี้
ก็เคยมีแต่ว่า
แต่ว่าไม่มี
มันใช้
ว
มันใช้ มันใช้ไม่เป็น
ันนี้ท่านเบ็ดเสร็จมาก
หรือไม่กล้าใช้อ่าอืม
อันที่สามเนี่ยท่านก็รู้ปัญหานะ เวลาท่านพูดเนี่ยบางครั้งท่านกระหลุดออกมานะว่าใครคือตัวปัญหา
เออรู้
แต่ว่าบางครั้งท่านก็ขี้เกรงใจอ่ะ ท่านใช้คำว่าอะไรไหมถ้าไม่ให้เกียรติกันไม่เกรงใจกันต่อไปนี้ผมไม่เกรงใจบ้างละ ท่านพูดทำไมใช่ไหมเพราะท่านพูดแบบนี้คนก็เฮ้ยท่านเกรงใจใครมีใครที่ท่านต้องเกรงใจ
เออ
ใช่ไหม ไอ้คนแดนไกลท่านเกรงใจมันไหม
อืม
ทำไมต้องไปเกรงใจมัน
อืม
ไอ้นักการเมืองเก่าอะไรเนี่ยที่ต้องไปเกรงใจมัน ข้าราชการเก่าที่มันโกงกันฮะ100 คนที่เขายื่นไปท่านเกรงใจอะไร เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำถามมาถึงท่านไง
อืม
ว่าเฮ้ยอำนาจขนาดนี้ทำแบบนี้ แล้วผมขอร้องท่านอย่าท้าใครมาเป็นนายกแทนท่านนะ เป็นแทนนี่ทำดีกว่าท่านแน่ผมรับประกันถ้ามีอำนาจเท่าท่านถ้าเจอคนที่ดีนะ
อืม
เจอเอาอย่าไปท้าโสพลแล้วกัน
อืม
เอ้ยโสพลเนี่ยมันเป็นดีแน่เลยอย่ามาท้าผม
อ่า
ถ้าผมมีอำนาจเท่าท่านนี่รับประกันเรียบร้อย
ฮะ
ร้อยพันตำรวจโทนี่ถูกปลดก่อนเลย
อืม
เฮ้ยมึงจะอยู่ได้ยังไงวะพันตำรวจโทวีซ่า พาสปอร์ตยึดคืนก่อนเลย
อืมโอ้
ไอ้ของหมูหมูแบบเนี้ยโอ้โหเอ้ย
วันนั้นเราไปคุยกันนายตำรวจใหญ่ ก็ จะตั้งคำถามแบบที่คุณชัชวาลถามท่านผู้ชม ใช่ไหม
ใช่
ยศเมื่อไหร่พาสปอร์ตอะไรนะเหมือนกันเลย
นี่ ผมจะบอกให้
ในโต๊ะที่เราไปคุยด้วยกัน
ทั้งประเทศถามท่านนายกหมดคำนี้ท่านนายกไม่ตอบอะ
อ่า
ท่านนายกไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะสักครั้งเดียวอะ
เออ
ลองพูดสิท่านนายกช่วยอธิบายผมหน่อยทำไมปลดไม่ได้ ทำไมพันตำรวจโทไม่ได้ทำไมเอาพาสปอร์ตของไอ้หมอนี่กลับมาไม่ได้
อืม อืม
แล้วท่านนายกลองดูว่ากี่คน ที่ทำผิดโดนปลดไปแล้ว
อืม
ยึดเครื่องราชคืนด้วย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยไอ้หมอนี่มันเป็นใครมาจากไหนทำไมมีอภิสิทธิ์ มันน่าท้าทายพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ได้ยังไง โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ไหมที่จะไปนั่งทานข้าวกันแล้วมีนายตำรวจใหญ่นะแล้วถามเรื่องนี้นะ
ใช่ โอ้โห เอาว่าอดีตตำรวจใหญ่
แล้วผมนั่งหัวเราะในใจนี่แล้วคุณชัดพูดไม่รู้กี่ครั้งเลย เมื่อไหร่มันจะถอดยศมัน
แล้วท่านนายกไม่ตอบผมด้วยนะท่านนายกก็ไม่อธิบายเหตุผลว่าทำไมพันตำรวจโทกูถอดไม่ได้วะ
อ่า อ่า
แล้วไปย้ายไปปลดไปเปิดเขาตั้งเยอะ
อืม
ไอ้นั่นเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะแต่ไอ้นี่เนี่ยศาลฎีกาตัดสินจำคุก2 ปี
อืม
แล้วก็หนีไปด้วย
อืม
ไอ้นี่มันชัดเจนทำไมยังเป็นพันตำรวจโทอยู่
อ่า มีเงื้อง่าราคาแพงในคำนี้เลิกใช้ที
คือขอโทษอันหนึ่งคนไทยไม่ใช่คนโง่
อืม
คือบางอย่างเนี่ยเราก็รู้แต่เราไม่อยากพูดแต่เราถามท่าน
ฮะ
ท่านอธิบายบ้างก็ได้นี่วันศุกร์อะสั้นๆสักหน่อยหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมผมปลดมันไม่ได้หรือผมยังไม่ปลดมัน
โอ้โหนี่ ไปเล่นเหยียบตาปลากันเลยพูดอย่างนี้
ฝากท่านไงผมอยากรู้จริงๆอ่ะ
<laughs> อ้าวไปเฮ้ยมาเมื่อวันเสาร์นี้มาป่ะ
อะไรอีก วันเสาร์เหรอผมไม่ได้มาอ๋อมากับ
งาน แล้ว ก็ต้องขอบคุณนะ
คุณสนธิอยู่ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณจริงๆชาวพันธมิตรทั้งหลายนะ
อืม
แน่นเลยคุณมาป่ะ
เดี๋ยวนั่นไม่ได้มาก็หลังเดี้ยงเลยแล้วก็ไป
ไม่ได้มา เหนียวแน่นมากนะฮะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวพันธมิตรแต่ผมไม่ได้ไปที่ชลบุรี
ฮะ ครับ
แต่คิดว่าก็เจ๊หมวยปกติเต็มอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณเจ๊หมวยกับพันธมิตรที่ชลบุรีแล้วก็
ฮะ
แถวนั้นแหละทั้งพัทยาทั้งพนัสนิคมอะไรนี่เขาจะมาหมด
ครับ ฮะ
นะแล้วก็ที่ต้องขอบคุณอีกอันหนึ่งก็คือนักดนตรี นะซึ่งแฮมเมอร์เนี่ยแกมีน้ำใจตลอดแฮมเมอร์นี่เป็นนักดนตรีตั้งแต่ทำกิจกรรมเนี่ยจะรู้จักเขาแล้วเขาก็ยืนหยัดตลอด
ยืนหยัดไม่หนีนะ
ยืนหยัดมาก
ไม่หนีเลย
ไม่มีคำว่าเวทีอยู่ตรงไหนนะจะอันตรายยังไงอยู่หมด
ฮะ ครับ
คือนักดนตรีเนี่ยนักรบด้านศิลปวัฒนธรรมของประชาชนเนี่ยเขายืนหยัดกันทั้งนั้นนะ
ครับ
เจ้าวองเนี่ยหงาเหงอทุกคนเนี่ยนะเวทีมีอันตรายยังไงคนพวกนี้จะอยู่หมด
อืม
ไม่ดีไม่มีถอยหนีไปไหนเลย
ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆ
ก็ไปร่วมเป็นผู้ก่อการร้ายกับเราด้วยเนี่ยแฮมเมอร์
โอ้ใช่
โดนคดีด้วย
โดนด้วยโดนด้วย
<laughs> โดนด้วยนะ
โดนด้วยร้องเพลงเพราะกันไป
ฮะขอบคุณทุกท่านผมช่วงนี้นะเคลื่อนย้ายตัวลำบากมาก
ก็เป็นไงอ่ะ
ใส่กางเกงในยังไม่ได้เลย
คุณไปทำอะไรมา
ต้องนอน หลังเดี้ยง
ทำสวนทำไร่
ทำสวนทำลายเดี้ยงเลยโอ้โห
อายุมากแล้วพอทำสวนทำไร่แล้วเราไม่ค่อยได้ทำนะเส้นมันยึด
โอ้โห
นะกล้ามเนื้อมัน อักเสบบ้างอะไรบ้างเลยต้อง
เวลาจะขยับตัวต้องไอ้นี่ช่วยนะ
อดทนมากเลยนะ
ต้องไอ้นี่ช่วยต้อง
ต้องกด ถ้าไม่มีไอ้นี่นี่แย่เลยขยับไม่ได้
ไปเรื่องรถจักรยานนิดนึงนะตอนนี้เขากทม.ก็เตรียมที่จะ
เป็นไง
มาเตือนและติดป้ายจุดเสี่ยงสำหรับคนที่
ว่า
ขับรถในช่องจักรยานนะมีช่องจักรยาน
มี
นะผมว่าช่องที่มันดูดีที่สุดเลยนะ คือเรียบทางเอกมัยรามอินทราเพราะมันอยู่ข้างในเลย
โอ้ยนั่นมันเป็นไอ้นั่นมันให้เป็นเฉพาะเลยไง
ข้างในเลย
อยู่ข้างในปลอดภัย
บางทีก็เห็นไอ้เมาะแมงกะไซเข้าไปลุกลานที่เขาเหมือนกัน
แมงกะไซของบ้านเราเนี่ยมันขึ้นขี่บนฟุตบาทนี่ไปเลย
ถ้าทำอย่างนั้นทุกจุดได้แต่ว่าพื้นที่เราคงลำบากนะ
ครับยากเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยถนนนั้นเขาดีไซน์เฉพาะตอนตัดขึ้นมาใช่ไหมฮะเขาก็ทำไว้เลยเป็นเลนจักรยาน
ครับก็น่าเห็นใจเป็นปัญหาที่มันหลายมุมมองหลายทัศนะนะแต่มีคนชวนผมไปเหมือนกันว่าขับ
ขี่เหรอ
ขี่จักรยานก็น่าขี่แต่ผม ขับรถอยู่ในฐานะคนขับเนี่ยแล้วเห็นคนที่ขี่จักรยาน ผมให้ผมไปขี่กลางคืนแม้จะมีไฟแล้วมากันเป็นพรวนนะผมไม่ขี่
อย่า ใจผมนะครับนี่พูดด้วยใจจริงๆขึ้นกับว่าขี่ทำอะไร
ฮะ ฮะ
ถ้าขี่ออกกำลังกายไปหาที่ออกกำลังกายที่ขี่ที่ปลอดภัย
ฮะ
เพราะว่ามันมีนะคุณเห็นไหมสุวรรณภูมิเนี่ยโอ้โหเขามีระบบอย่างดีเลยนะหลายหลายแห่งเนี่ยในสวนใน park หลายแห่งเขาก็ให้ขี่เขาทำเป็นเลนจักรยานในเมืองนอกก็ทำแบบนี้
ครับ
แต่ขี่บนท้องถนนของบ้านเราเนี่ยถนนบ้านเราบางที่มันแคบ แล้วบวกกับ ที่บอกอะเมาเหล้ากันอะ
เบาแล้วระเบียบวินัยในการจราจรเราบอกไม่ดีอ่ะ
ใช่ และไอ้ที่ทางด่วนก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์บ้างจอดรถสามล้อบ้าง
อืม
มันไม่ดีเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติวระเบียบวินัยใช้กฎหมายเป็นกฎหมายอย่างจริงมาตลอดมันก็เลยแย่
ถ้าขับเนี่ยเราระวังตัวเองอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไอ้เพื่อนร่วมถนนเราที่มันใหญ่กว่าเนี่ย
ครับ
ตัวใหญ่ก็พอสู้ได้นะเตะไข่ยังร่วงได้นะไอ้รถใหญ่กว่าเนี่ยไปชนกับมันเนี่ยมันไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าลองอ่านสถิตินะฮะเพื่อนผมหลายคนที่เสียชีวิตพ่อแม่เขาก็เหมือนกัน
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยในเลนข้างถนนนะแต่10 ล้อมันฟาดเอาตายทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะว่าอะไรบางทีเขาไอ้10 ล้อแล้วมันหนีไปเลย
อืม
สุดท้ายพ่อแม่เสียชีวิตสภาพอันเนี้ยเราขี่รถเนี่ยไอ้รถมาทางหลังเรามองไม่เห็นนะ
อ่า
ถ้าเราขี่สวนกันอย่างพอเฮ้ยมึงพุ่งเข้ามาเฮ้ย
อ่า
เห็นท่าไม่ดีเอ็งเล็งมาทางพุ่งมาทางเราเราก็ทิ้งรถกระโดดหนีได้แต่ไอ้นี่เรามองไม่เห็นเราไม่มีตาหลังไง
ไม่ อ่า อ่า ฮะ
นี่อันนี้อันตรายมาก
ครับก็ จักรยานนี่เป็นการออกกำลังที่ดีนะฮะ
ดีมาก
คือแต่ว่าหาที่นะ ที่มันสัดส่วนถ้าเขายังจัดให้เราไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็หลีกเลี่ยงอย่าไปขี่บนถนนกลางคืนเลย
ใช่ผมเห็นนะ
อืม
ขนาดเขาขี่กันเป็นขบวนเยอะๆนะ
ฮะ
แต่บางทีมันก็อันตราย
อันตรายอันตราย
เราขับรถเรา
เราเคยขับ
ยังต้องระวังเขาเลย
คือขับรถเนี่ยรู้ว่ามันอันตราย
เราระมัดระวังมาก
ฮะ
ไอ้ตรงเนี้ยอันเมืองไทยสภาพเมืองไทยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขี่อันนี้แต่เมืองนอกนะคุณสุนันท์
ครับ
ผมไปหลายประเทศเนี่ย ถนนมันก็เล็กๆไม่ได้ว่าใหญ่หมดนะแต่คนขับรถเขาเนี่ยมีระเบียบวินัยอย่าง ผมไปออสเตรเลียหรือหลายประเทศคุณเชื่อไหมเจอวงเวียนไม่มีไฟอ่ะ
ฮะ
ผมอยู่กลางวงเวียนนี่นะผมเห็นรถขับมาผมหยุดแล้วให้เขาไป มันไม่ไปอ่ะ
อืม
ให้ยังไงมันก็ไม่ไปมันชี้หน้าผมเอง
อืม อ่า
<laughs> เพราะเราอยู่ในวงเวียนเขารักษากฎกติกา
อ่า อ่า
อันที่สองเนี่ยเขาเห็นไอ้ เขาเรียกอะไรทางม้าลายอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันเนี่ยกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยแกก็ติดนิสัยฝรั่ง แกขับรถเจอทางม้าลายแกเห็นคนอยู่แกหยุดเลย ไอ้คนมันก็ไม่มั่นใจเฮ้ย <laughs> ไม่เคยเจอว่า
อ่า
รถจะมาหยุดให้อ่ะใช่ไหมแต่ว่าเมืองนอกเขาต้องหยุด แต่นี้ไอ้ก็ต่างคนไอ้อาจารย์ก็บอกเอ๊ะทำไมมึงไม่ข้ามไอ้นั่นก็เอ๊ะทำไมมึงไม่ไป
อ่า
ก็เลย เสียเวลากันอยู่ตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นกติกาบ้านเรามันไม่ได้
อืม
ปลูกฝังจิตสำนึกอันนี้
นะต้องถ้าจะแก้ต้องแก้ทั้งระบบไม่ใช่สันดานเสียเฉพาะบนจราจรอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่
หลายอย่างเลยนะต้องแก้ต้องแก้คือมันเสียหายมาหลายสิบปีแล้วไอ้ปรัชญาทางสังคมนะไอ้ค่านิยมทางสังคมเนี่ยมันผิดมาไปหันไปเรื่องความร่ำรวยมาคือที่มาเองจะปล้นมาเองจะโกงมาจะอะไรเนี่ยไม่สนใจเลยเน้นอย่างเดียวให้
หลายอย่าง ก็เขาถึงบอกว่า ครับ ค่านิยมทางสังคม ครับ ก็ ก็คุณลองนึกดู
ร่ำรวย
คุณนิวที่ท่านยุทธพูดท่านนายกพูดดีมากแล้วผมชอบแกบอกอะไรแกบอกว่า ปฏิรูปทุกภาคส่วน เนี่ยท่านนายกบอกเอ้ยไอ้อเมริกันอยู่ๆจะมาให้วัวเลือกตั้งได้ไงยังไม่ปฏิรูปเลย
อืม
ต้องปฏิรูปทุกภาคส่วนตอนนี้หลายหลายภาคส่วนท่านยังไม่กระดิกเลยนะตำรวจนี่ไม่กระดิกเลยนะ
นี่ยังพูดกันอยู่เนี่ยเรื่อ
ถูกไหม ถูกไหม
งไปรูป สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่นะ
ใช่
ฮะ
เอาละคราวนี้ค่านิยมสังคมไทยมันเปลี่ยนหมดเลยคุณดูที่ ผมเห็นดาราแต่งงานอ่ะโอ้โห
อืม
โอ้โหเห็นไหมคุณอิจฉาเขาไหมล่ะได้เมียสวย
ไม่ได้ดู
ไม่ดูใช่ไหม
อ่า
แค่เสื้อผ้าอย่างเดียวเป็น10 ล้าน
เฮ้ยเสื้อผ้าเนี่ย
เสื้อผ้า3 ชุดแบรนด์เนม
แล้วเช่าไม่เอานั่นถาวรเลย
ตัดมาจากแบรนด์เนมเลย
แล้วมันจะใช้ครั้งเดียวคุ้มหรือว่าไว้คราวหน้าเดี๋ยวแต่งใหม่
มันรวยอ่ะ รวยอ่ะก็ครั้งเดียวก็คุ้มอ่ะเขาคิดคนละแบบกับเราไง
ไม่มันถ้าแต่งหลายรอบมันก็พอแชร์ไปจะแล้ว
คือมันแล้วแต่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
ผมรู้จักบางบ้าน
อืม
ไม่ชอบเมียดารา กว่าจะได้ลูกสะใภ้ดารา2 คนนี่นะลูกสะใภ้ต้องสู้กับแม่ยายอุตลุดเลย
อืมอืม
กว่าจะได้มาลูกสะใภ้
อืมเหน็ดเหนื่อยมาก
นะแต่ว่าบางบ้านเนี่ยนะชอบดารา
อืม โอ้โหถ้า
นี่
อืม
ได้ผลไม้ไปแล้วนะได้ชมพู่ไปกินแล้วนะ
ฮะ
จะได้ปูอีก น้องชายจะได้กินปูอีก
ปู เหรอ
ปูไประยา
เหรอสวยสวย
อ๋อดารา
ผมสวยสวย
เพราะงั้นเนี่ยบางบ้านเขาชอบเขารวยเขาก็สร้างไอ้สิ่งที่เขาคิดว่ามันดีในสังคมแต่มันเป็นค่านิยมที่ ทีวีโทรทัศน์ทุกอย่างไปโอ้โหสัมภาษณ์กันทำเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ทำไมไอ้คนที่มันทำดีเยอะแยะไม่เป็นข่าวใหญ่เลย
อืม
ถูกไหมถ้าค่านิยมสังคมมันกลายเป็นเงินเป็นใหญ่หมดเลย
อ่า
เงินเนรมิตทุกอย่างได้
ไม่ เอาความสนใจไงเอาตลาดเอาการตลาดเป็นที่ตั้งไง
ใช่ใช่
ฮะคนสนใจเรื่องนี้เหมือนหนังอ่ะที่เราบอกไอ้หนังนั่นละครน้ำเน่าจะไปผู้ผลิตมันบอกเอ้าคนมันอยากดูอย่างเงี้ยคนมันยังอยากอยู่ในวงเวียนน้ำเน่าอยู่อ่ะ
แล้วมึงไม่คิดจะเปลี่ยนคนหรือไงให้คนมันคิดดีกว่านี้
เออนี่ทีนี้ นี่เนี่ยเออเนี่ยมันเขา
ทำไมหนังเกาหลีเนี่ยนะหนังญี่ปุ่นหลายเรื่องนะมันดีมากๆเลยมันให้ค่านิยมให้อะไรคนเนี่ยทำดีให้คนมันแล้วเขาทำได้ดีด้วยทำไมนักสร้างหนังสร้างละครไทยจึงไม่คิดอย่างนี้
อืม เขากลัวไอ้พวกผู้ผลิตสินค้าสปอนเซอร์มันจะไม่มาใช้บริการ
ก็เนี่ย
มาเลยหาวงเจอหากินอยู่วงจรน้ำเน่าอุบาทอยู่เนี่ย
ก็มันก็มีเนี่ยนะบ้านทรายทอง
อืม
แม่นาคพระโขนงอีกหน่อยมันไม่มีแม่นาคพระโขนงแล้วนะ
อืม
มันก็ไปสร้างแม่นาคริมฝั่งโขง <laughs> แม่น้ำริมโขงไง
คือถ้าทุกคนนะช่วยทุกฝ่ายทุกคนนะช่วยกันนะหาศาสตร์ที่จะปลูกฝังค่านิยมใหม่
มันแย่จริง ที่ดีๆ
นะฮะแล้วแก้ปัญหาเช่นหนังเกี่ยวกับตำรวจเนี่ยนะ ทำไมต้องสร้างมันเป็นพระเอกตั้งแต่เราดูตั้งแต่เด็กนะเป็นพระเอกตลอดทั้งที่ตำรวจคือตัวร้าย
คุณจำได้ไหมไอ้เซอร์ปิโก้ไง
ของสังคมไทย อืม
ไอ้ตำรวจที่มันแม่งทำความดี ไม่ใช่ว่าหนังไทยไม่ทำนะเขาก็ทำอยู่ แต่เขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ของการทำเนี่ย มันยังไม่ได้ พลังเท่าที่ควร
อืม
ในเรื่องการทำดีเพราะว่าสุดท้ายมันหันกลับไปตลกโปกฮามันหันกลับไปไอ้ตัวที่ว่าเอาเงินเป็นตัวตั้งเฮ้ย100
อ่า
ล้านแล้ว
อ่า
พ่อรากพันล้านแล้ว มันไปคิดตรงนั้นแต่ว่าเนื้อหาล่ะ
<laughs>
ให้อะไรกับคนบ้าง เนี่ยคือปัญหา
เราช่วยได้แก้ได้นะแม้ว่าคุณชัชวาลหรืออย่างผมอย่างไรนะทำงานเพื่อสร้างค่านิยมเพื่อสร้างเชิดชูคนดีให้สังคมดี
ครับ ฮะ
มัน 40-50 ปีมาแล้ว แม้มันยังสุดเอื้อมแต่เราก็ยังมีความใฝ่ฝันที่จะทำมันอยู่
มันก็ดีขึ้นนะ
ฮะ
ถ้าเราคิดถึงตั้งแต่4 ตุลามาเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ศิลปวัฒนธรรมก็พัฒนาขึ้นพอควร
อืม
แต่คล้ายๆกับ ทีวีหรือไอ้หนังเนี่ยหนังซีรีส์หนังละครไทยกับละครของเกาหลีเนี่ยนะถ้าคุณดูนะเนื้อหาเนี่ยนะสู้เขาไม่ได้
ครับ
เขาสะท้อนอะไรหลายอย่างแล้วสนุกด้วยแต่ของไทยเรานี่น้ำเน่าเลยตบกี้ตบจูบตบกี้ตบจูบ
อืม เปล่ามันสถานีด้วย
โอ้
มันอะไรหลายๆอย่างนะสื่อด้วยนะฮะแต่ว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะ
แทรกเข้าไปบ้าง แทรกสิ่งดีๆเข้าไป
ทำอะไรเพื่อสังคมได้เนี่ยนะฮะบางคนเขาอยู่เขาบอกเขาปลีกวิเวกไปเขาก็ช่วยชุมชนในตรงนั้นนะไปเป็นครูสอนเป็น
ทำดีเท่าที่จะทำได้
เท่าที่ทำได้ในส่วนของเราอย่างผมเนี่ยนะผมคิดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มาเรื่องการเมืองมาก
ครับ
ทำเรื่องหุ้นผมคิดว่าอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะสร้างในระบบตลาดหุ้นมันเป็นธรรม
ให้มันดี
ให้มันดีให้มีความเป็นธรรมให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยมาลงทุนอย่างเท่าเทียม
ครับ
แต่ว่าแม้ว่าเป็น เรียกว่าเป็นสื่อคนเดียวในตลาดหุ้นนะผมกล้าพูดเลย
นอกนั้นมันทำมาหากินกันอยู่
ที่กลต.และตลาดทรัพย์ ไม่ค่อยชอบ
มันจะชอบคุณได้ไงเขาชอบประเภทแบบไปตีกอล์ฟกับพวกเขา
เชียร์เชียร์
ชอบประเภทแบบเฮ้ย
เชียร์เชียร์
แล้วก็ส่ง insider มาให้ เพราะงั้นคนที่บางคนทำเรื่องข่าวตลาดหุ้นทำหนังสือตลาดหุ้นนะ รวยกันตายเลย
อืม
หรืออย่างน้อยก็เขาเรียกตบทรัพย์ได้ตลอด
โอ้ยตบทรัพย์ได้ตลอดตบทรัพย์แล้วก็
ตบทรัพย์ได้ตลอด
ผมไม่เคยอ่านผมพูดตรง
เหรอ
หนังสือไอ้เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยนะรายวันเนี่ยผมไม่เคยอ่าน
มันหากินกันนะ
ใช่
<laughs> เวลาแล้วไหม
พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ